สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับรถมือ 2 สะพาน4ฟรีดาวน์นะคะ วันนี้แฟบมาพร้อมกับนี่เลยเจ้า Toyota Revo นะคะ คันนี้เป็นตัว Z Edition ปี 2020 นะคะ เสนอค่าตัวน้องอยู่ที่ 429,000 บาท ผ่อนเบาๆ แค่เดือนละ 7,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง คันนี้เนี่ยคือจัดทรงลงล้อแต่งหล่อให้แล้วรอบคันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรอบคันกันดีกว่า
มือสองอัมโฮมคาร์ สีบริ ใครที่อยากได้รับผ่อนสบายไว้ ออกง่ายได้รถจึงฝากร้านเราไว้พิจารณาด้วยครับพนักงานบริษัทอายุนานนัก เลือก เตือนก็ออกได้พนักงานเซเว่นโลตัสบิ๊กซีติดแท็ก ก็ออกได้ เรามีบริการเซ็นถึงที่ส่งถึงบ้านฟรีทุกค่าดำเนินการขอแค่ไม่ติดแบล็คลิสต์บุ๊กโล อยากได้รถมาดูได้ที่ร้านเลยครับหรือสามารถเลือกดูรถได้ที่หน้าเพจก่อนได้เลยครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะ เราดูรอบคันกันไปแล้วนะคะ พี่ๆท่านไหนที่สนใจนะคะ หรืออยากจะได้รายละเอียดของน้องคันนี้นะคะ จิ้มที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ add มาได้เลยนะคะ หรือว่าจะกดติดตามที่รถมือ2อัมโฮมคาร์สาขาสะพาน4บ่อวินนะคะ หรือฝากช่องรถมือ2สะพาน4ฟรีดาวน์กันด้วยนะคะ ส่วนใครที่สนใจก็ทักกันเข้ามาเยอะๆนะคะสำหรับคลิปนี้แฟบต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ